วันนี้เรามาส่องนะจ๊ะ มันแรงมาก เขาบอกพรุ่งนี้ฝนจะตกแรง มาส่องก่อน เผื่อโผล่มานิดๆ แบบนี้ถ้าเจอฝนพรุ่งนี้ก็โอ้โห บานเต็มวัยเลยจ้า แต่ทุกคนเราว่าถ้าฝนมามันต้องมาอะไรจ้ะเนี่ย ดูดิ นี่แตกเลยอ่ะ มันแห้งมากอ่ะ <laughs> โอ้ย แห้งเกิน ไปไปไป โอ้โห แห้ง ไปไปไป แห้งแล้วก็แล้ง จ้ะ เราว่าเนี่ยถ้าน้ำมานี่เห็ดตรงนี้จะเกิดอยู่นะจ๊ะ คน นี่ เราว่าน้ำมาเกิดอยู่จ้ะเป็นแหล่งชุมชนเลยจ้ะทุกคน ตรงนี้นะ มันเป็นแหล่งชุมชนเลยแหละ กำลังกินนะ มีอีกไหมจ๊ะ นี่มันอบอุ่นแล้วก็มีความชื้นหน่อยเนาะว่าเรามาไม่มีใครมานะมีคนมานะเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นนะ เขาในเสื้อเขามีเป็นลูกๆตั้งหลายอันเราถามเขาว่าเขาเจอเห็ดไหมเขาบอกไม่เจอ <laughs> เราไม่เชื่อเขาหรอก อันนี้มันหลงสายตาเขาเนี่ยเห็นปะ เราไม่เชื่อครับเพื่อนๆฉันไม่เชื่อเธอหรอกเมื่อกี้ฉันเห็นในกระเป๋าเธอมีตั้งหลายดอก <laughs> น่ามีการปกปิดเราเห็นที่เสื้อเขาอะ เสื้อข้างหน้าเป็นเหมือนท้องจิงโจ้เนาะ เราเห็นเป็นดอกๆอย่างเงี้ยเยอะเลยอะ คนดอกเดียวก็เอานะ ดีไหมดีอยู่นะ ดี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 อ้าวเพื่อนๆเห็ดอะไรก็ไม่รู้มันใหญ่มากเลย ดูดิ เดี๋ยวจะทุกคนดูดิมาเลาะนะจ๊ะวันนี้มาเลาะจ้า งามงามงาม ลองดูสิ ใช้ได้อยู่นะ ว่าไปแล้วน่ะ เดี๋ยวเอาฟองน้ำออกดิ ใช้ได้นะจ๊ะ งอละงอละ คน ใช้ได้จ้านี่ใช้ได้เลย ไปไปไปเอาเห็ดอะไรนี่มาเกิดอยู่ดอกเดียวจ้ะ ขาลายทุกคน เอาละกันนะมามามา เอาเดี๋ยวค่อยไปเล็ม เนาะ เจอแต่เห็ดน้ำหมากเยอะแยะเลยแต่ถีบจักรยานผ่านครับ เพื่อนๆดู ดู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 สิดูสิแอบแอบแอบ เลาะหลังเลิกงานนะจ๊ะ ลุงฝรั่งชวน แกใจดีมากแล้วไม่รู้นึกไงขึ้นมา โอ้ยปาดเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้านี่ทุกคน นี่มาเลยมาเลย หมานเลยจ้ะอู้ ขอปิดนิดนึงยังดี นี่จ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยควันมาควันมาขอบคุณนะจ๊ะธรรมชาติดีๆเนี่ยนะ ข้ามมาแล้วจ้ะทุกคน <laughs> ดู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 เธอสิงาม งามมากเลย ขวัญมาขวัญมา มา ดอกนี้พลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ขาดูขานะ ทุกคนดู ขาอู้ ปาด เห็ดจ้า อู้ปาดทุกคน ดีใจขนาด เพื่อนโอ้พี่เจอเห็บตัวแดงตัวใหญ่เชียว เอาออกไปแล้ว ได้อยู่นะ ดีทีเดียวจ้า เยอะมากเลยเพื่อนดูดิ เดี๋ยวเราเคลียร์ดู บางคนบอกว่ามันกินได้เราไม่เคยกินนะ เห็ดม่วง งามงามเนาะ ว้าว ทุกคนดูสิอ้าวเห็ดนี่ หลงอยู่นี่ดอกหนึ่งนะจ๊ะ มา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  โอ้เอาละจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปว่ากันทีหลังนะ ได้มาถุงนึง พอได้อยู่จ้าไปเล็มๆมาไม่มีเห็ดแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวจะรวมๆดอกสวยๆให้ชมเนาะหลังจากที่ลงคลิปทั้งหมดหมดแล้วเนาะ ตัดขาจ้า ตัวเห็บเยอะมากเลยเล่าเรื่องตัวเห็บเนี่ย วันนี้หยิบออกจากแขนเนี่ย3 ตัวเลยจ้ะ แค่เอาแขนลงไปเก็บเอื้อมไปหยิบเห็ดเนี่ยนะ ตัวเห็บก็เกาะแขนมาแล้วอะใส่เสื้อแขนยาวนะมุดเข้าไปในเสื้อเลยอะ คือเห็บเยอะมากเลยอะสวีเดนอะ เพื่อนๆเห็ดหายากอะ เห็ดไม่มีแล้วหมดฤดูอุ้ยยุงนี่ก็มาตอมเรา วันนี้ลุงไปเป็นเพื่อนนะเนี่ย เพื่อนดูดิ เดี๋ยวไปล้างน้ำขูดออกเนาะ ล้างน้ำแล้วก็ขูดขูดออกเอาเนี่ย มีเสียงมาเนี่ยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวไปผ่าเอานะเดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วก็ผ่า ดู ปัดปัดขี้ฝุ่น มันฝนตกเยอะจ้าแล้วก็ป่าก็แฉะมากเลยเห็ดขึ้นไม่ได้แล้วจ้า ถ้าดูแล้วนะเห็ดผึ้งอะแต่ถ้าไป เลาะๆอาจจะได้มา 4-5 ดอกอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้นะแต่ละที่เนาะแต่ว่าที่เรามันไม่มีแล้วนะ เมื่อวานเราไปส่องเราเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินออกมาจากป่านะ เสื้อเขาเนี่ย หน้าท้องมันเหมือนเสื้อจิงโจ้เนาะ มันสามารถใส่อะไรได้เราเห็นมันเป็นลูกๆอะอยู่ที่หน้าเสื้อเขาอะ เราก็ถามเขาว่าได้เห็ดไหมเขาบอกว่าไม่ได้ไม่มีเห็ดหรือว่าอย่างเงี้ยนะเราไม่เชื่อเขาหรอกที่หน้าเสื้อเขามันเป็นเห็ดน่ะเขาเข้าป่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะเก็บออกมานะ เพื่อนนี่ ได้อยู่นะโอ้ยุงตอมแล้วจ้ะ ยุงเยอะจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราไปขูดกับน้ำนะ ดีแต่ดีเห็ดดีแต่เพื่อนๆดูเห็ดหัวส้มดิ ได้มา2 ดอกนะ เห็ดหัวส้ม <laughs> นี่ เราไม่รู้มันดีไหมนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเอาฟองน้ำออก มันอร่อยนะเวลามันมีน้อยๆเนี่ย <laughs> เพื่อนมาอันนี้ดอกใหญ่มากเลยเป็นเห็ดที่เจอข้างทางทั้งนั้นเลยจ้ะ แบบข้างทางที่แบบว่ามีใบไม้ปกๆนะ เห็ดมันอาจจะออกถ้าอากาศมันร้อนขึ้นนะ20 องศาเนี่ยเราเห็นเขาแจ้งว่า20 องศามันอาจจะขึ้นนะ อาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวรอดูลุ้นกันเนาะ จะได้มีเห็ด เก็บเห็ดให้เพื่อนๆชมเราก็ไม่รู้เราก็ยังเลาะอยู่นะ ยังไม่หยุดเลาะจ้า วิใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูดิ มีคนแนะนำว่าให้ขูดเราจะขูดตอน นิดๆหน่อยๆขูดในน้ำอะนะเอ้ย ตอนล้างน้ำอะเพื่อนๆ แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยโอ้โหตัดออกเยอะเลยถ้าไม่ตัดก็ไม่ได้เลยมันติดเข้าไปในเนื้อเลยนะ ไอเหมือนอะไรอะ บางคนบอกเป็นเสี้ยนอะไรเงี้ยนะ มันเหมือนเป็นรากเป็นอะไรเพื่อนๆมันติดเข้าไปในเนื้อ มันต้องตัดอะจ้ะ เราไม่อบนะเพราะว่ามันมีไม่เยอะแล้วก็ถึงมีเยอะก็ไม่อบจะค่าไฟแพง ไม่คุ้มจ้ะเพื่อนๆมันไม่คุ้มเราและหลายคนก็ชอบกินเป็นลูกๆงี้มากกว่า แบบว่าเอาต้ม แล้วก็แช่แข็งอะนะ เห็ดดีมากเลยจ้ะทุกคน ดีใจมากเลยได้มาเนี่ย อันนี้เนี่ยฟองน้ำมันอันนี้แล้วนะ เราจะแกะฟองน้ำออกนะจ๊ะ เพื่อนนี่ ไปกินได้นะจ๊ะเราก็นึกถึงคนที่เขา ไม่มีนะ แต่ว่าบางทีเจอเสียมันก็ไม่กินนะจ๊ะ เสียมันไม่อร่อยนะเพราะว่าหนอนมันก็กินความอร่อยไปแล้วเนาะ นี่ได้เลยเพื่อนๆมันดีมากเลยเดี๋ยวเราต้มนะ เราจะผ่าครึ่ง นี่ มาเจอตอนทางมาบ้านเนี่ยอันนี้ก็จะใกล้จะไปแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เห็นปะ นิ่มแล้วนะ เริ่มนิ่มแล้วถ้าเราไม่เห็นเนี่ยพรุ่งนี้คงจะขาว ที่เรานั่งตัดขาเห็ดนี่ก็หลังบ้านลุงนี่แหละเพราะว่าเราเลิกงานมัน บ่ายแก่แล้วจ้ะ อยากไปเลาะอะไรเงี้ยลุงก็เลยชวนเลาะอะไรเงี้ยจริงตามป่าคนเยอะจ้ะ เขาก็อยากกินเห็ดเนาะ เมาส์มอยซอยแก่ไปจ้าเพื่อนๆเอานี่ อันนี้งามมากเลยนะ ตัดน้ำลายทากออกหน่อย อันนี้เห็ดผึ้งหวาน ที่นี่ก็เรียกว่า Karljohan หรือสเตียนซบอะไรนั่นแหละจ้ะ อร่อย5 ดาวจ้า ไอ้ตรงนี้ดีมากเลยมันมีแต่รอยทากกินจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มันมีร่องรูนี่เดี๋ยวเราตอนต้มเราจะผ่าหน่อย น้ำลายทาก อุ้ย รอยทากฟันทากอร่อยกันใหญ่เลยนะ ป่านนี้คงเสียใจกันแล้วเฮ้ยมีคนเอาไปแล้วว่ะ <laughs> อันนี้เหมือนจะเป็นเห็ด2 ดอกนะ มันดอกเดียวแหละแต่ว่า ดูดิ <laughs> มันขึ้นลำบากอะมันไปเบียดเบียดขึ้นตรงที่อุ่นๆเนาะ นี่เนื้อดีดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเก็บเห็ดให้เรานะจ๊ะ ส่วนมากก็เป็นเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมที่ ทั่วไปอะแต่ผู้ชมทั่วไป มาชมก็ถ้าชอบก็กดไลค์ให้บ้างนะจ๊ะถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ก็ได้จ้า กดติดตามไว้นะจ๊ะเดี๋ยวจะปีนี้อาจจะได้เก็บเห็ด ขาเหลืองนะจ๊ะจะได้ชม ให้กำลังใจกัน